ดีครับ JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว โอ้โห เสียงสมัยใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับ Grill Quantum อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า เป็น multi effect ที่เรียกว่ามันเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้บอกได้เลย ตอนนี้ซื้อขายกันนะณวันนี้นะครับณวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เขาคือซื้อขายกัน 75,000 นะครับ ณวันนี้นะครับนะคลิปนี้นะครับลงวันนี้นะครับ ดูวันที่เลยข้างล่างได้เลยนะครับนะ ก็อยู่ที่ราคา 75,000 นะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตหรือประเทศนอกเนี่ย90,000นะครับ ต้องบอกก่อนนะณตอนนี้นะฮะไอตัวนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น multi effect คือเรียกว่าสมัยใหม่นะครับนะมันเป็นเขาเรียกว่าเล็กเล็กกระทัดรัดนะเนี่ยขนาดแบบ 2 มือแบบยกได้เลยสบายๆแล้วมันแบบมันเล็กกระทัดรัดแล้วเราเสียงดีแล้วก็สามารถจะปรับได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือ เหมือนแท็บเล็ตเราเลยเนี่ยเหมือน เขาเรียกว่า สมาร์ทโฟนเราเลยนะเหมือนสมาร์ทโฟนเราเลยนะครับเนี่ยคือเนี่ยมันลื่นได้เลยนะคุณจะลากไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ มันสามารถจะทำได้เลยนะครับ อันนี้อย่าไปลากมั่วเดี๋ยวมันไปมั่ว <laughs> มานี่ คือในเรื่องเสียงนะครับไม่สงสัยนะครับมันดีจริงๆนะครับ แล้วก็นะพูดในเรื่องการของการใช้งานก็ใช้งานง่ายก็คือเสียบแจ็คเข้าไปมี2 Input นะครับแล้ว Output เนี่ยคือให้มาเยอะมากๆนะมี 1 2 3 4 เลย แล้วก็มี XLR แล้วมี Foot MIDI Control มีExpression 1 Expression 2 Send Return ให้มาแบบครบจบเลยนะครับ Send Return ให้มาทั้งหมด2ชุดก็คือ 4 รูเลยนะครับนะแล้วก็มีอะไรอ่ะ cable out อะไรเงี้ยออกไปสายไปอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น USB นะหม้อแปลงแท้ตัวนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะ ทุกปุ่มนะครับสามารถจะหมุนได้นะครับแล้วแต่การตั้งค่าสมมติเราจะตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็จิ้มเลยนะครับไฟมันก็จะขึ้นปื๊ดขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะไฟมันก็จะขึ้นมาเราก็หมุนสามารถเนี่ยที่จะหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยหมุนได้เลยเนี่ยสมมุติจะเบา volume ลง นะครับเร่ง volume เนี่ยก็สามารถจะหมุนได้ หรือว่าจะเป็นการ touch screen ได้เลย touch screen ที่หน้าจอนะครับได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย สมมติจะเอา preset ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะ touch นะครับโอ้โหเนี่ยลูกค้านะครับนะ เรียกได้ว่า เยอะมากๆนะทั้งตอบแชททั้งรีวิวโอ้โหมันกันเลยทีเดียว คือช่อง JUMBOH GUITAR FIRE ก็ต้องลองบอกว่าอย่างนี้นะครับนะอาจจะไม่ใช่แบบช่องที่แบบว่าเฮ้ยมารีวิวเจาะเรื่องเจาะลึกอะไรกันคือเราเซตเสียงไว้แล้วแล้วก็ให้ฟังแค่เสียงประมาณนั้นนะครับให้ฟังเสียงแล้วก็บอกวิธีการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับร้านของเราเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านขายสินค้านะครับนะเป็นร้านขายก็คือ ให้เห็นว่าใช้งานปกตินะครับเห็นว่าใช้งานปกติแล้วก็รีวิวเสียงเป็นยังไง set up เสียงให้เป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับนะแต่ถ้าเจาะลึกเนี่ยผมแนะนำให้ไปช่องอื่น <laughs> นี่ต้องพูดตรงๆนะต้องพูดตรงๆเลยนะวิธีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะช่องอื่นโอ้โหคือเขาทำกันหมดแล้วไงก็ทำกันเพียบแล้วไงผมก็แค่แบบเอามา set up ในสไตล์ของผมแค่นั้นเองครับนะครับไม่มีอะไรมากนะ นะคือแล้วแต่ว่า มันจะ เราจะเขาเรียกว่า จะบายพาส ผมขออนุญาตบายพาสก่อน นะครับแล้วก็ไม่ได้เลย สมมติจะ bypass delay เป็นเสียง clean ธรรมดานะครับนะก็สามารถทำได้ คือมันเป็นเสียงแบบออกแนวสมัยใหม่นะในความรู้สึกนะเพราะว่าผมรีวิวหลายตัวนะครับมันออกแนว สมัยใหม่นะครับออกแนวสมัยใหม่ เย็นนี้ได้เลยครับ โอเค นะครับมันสมัยใหม่เลย ก็มีตังก็ซื้อไปลองเล่นดูนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ที่เขาใช้กันเพราะว่าอะไรหนึ่งมันเล็กกระทัดรัดนะครับนะแล้วก็สามารถต่อ expression ได้เลยนะครับคือขนย้ายง่ายสะดวกคือเราไม่ต้องยกแอมแบบตู้แบบนี้แบบ cab แบบนี้ไปโอ้โหคุณดูกว่าจะไปถึงงานกีตาร์หนึ่งตัวแอมบวก cab โอ้โหคุณจะยกกี่เที่ยว3เที่ยว4เที่ยวเผลอถูกไหมแต่อันเนี้ยรอบเดียวเนี่ยสะพายกีตาร์แล้วก็สะพายตัวนี้ใส่กระเป๋าไปหรือถือไปยังได้เลยนะครับนะพวกนึกว่าถือ iPad มา <laughs> หน้าตาเหมือน iPad มากนะครับนะ ฮะ ก็ จัดไปนะครับใครอยากจะลองซื้อลองหาไปเล่นในกลุ่มก็มีขายนะในกลุ่มเนี่ยไม่ก็แน่นอนก็ไม่ต่ำกว่า75อยู่แล้วนะแล้วแต่สภาพนะครับอันนี้คือสภาพเรียกว่าดีเลยแล้วก็ มีกล่องใบอะไรพวกนี้ครบเนี่ยกล่องเขาอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะผมก็ เอาแกะออกมารีวิวนะครับนะก็มีหลายๆเสียงนะครับก็ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีระบบ scene นะครับระบบ stomp ระบบ preset อะไรอย่างเงี้ยสามารถจะกดตรงหน้าจอได้เลยนี่ก็คือดีเลย เร่งเสียงหน่อย ในเรื่องของเสียงในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันบางทีมันก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อน บางคนก็ชอบแหนกแบบอนาล็อกแบบก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องหันไปเล่นก้อนอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่นะ การเล่น multi effect คุณก็ต้องเข้าใจว่าแน่นอนนะผมถ้าเสียบกีตาร์ไปนะมันก็อาจจะได้กลิ่นอายที่อาจจะไม่เหมือนก้อน นะครับนะมันก็แน่นอนนะครับนะเขาเรียกอะไรอ่ะ feeling หรือว่า อารมณ์เนี่ยนะครับมันก็ไม่เหมือนก้อนอยู่แล้ว นะครับจะให้มันเหมือนก้อน 100% เนี่ยคือคุณต้องไปเล่นก้อนแล้วล่ะถูกไหม นี่ต้องพูดตามตรงถูกไหมแต่ multi effect มันก็คือ multi effect มันก็คือการจำลองถูกไหม แล้วก็พูดตรงๆการจำลองมันก็คือการจำลองอ่ะถูกไหม จะให้เหมือน 100% เนี่ยก็ โอ้มันก็ตอบได้ยากนะ อย่าง Kemper ก็เหมือนกันการจำลองก็คือการจำลองนะการจำลองจะมาสู้ของจริงมัน ก็ยากอยู่เหมือนกันถูกไหมแม้ว่ามันจะทำได้ดีก็แล้วแต่นะครับนะผมก็ยังมองว่ามันอันนี้แล้วแต่ความรู้สึกหรือความคิดที่ได้ลองนะ อันนี้นี่คือแล้วแต่นะแต่ว่าครับ Kemper ก็ทำหมดได้ดีนะครับอันนี้ก็ทำดี ขออนุญาตหาวนะครับเพราะว่าเราทำงานกันแบบโอ้โหแทบจะ24 ชั่วโมงเลยนะครับนะเราทำงานกันแบบว่าหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับ อันนี้ก็เซฟไว้ให้นะครับ คือมันสามารถจะต่อเนี่ยนะครับ XLR ออกซ้ายขวาไปได้เลยไปยังลำโพงหรือเข้ามิกเซอร์ได้เลยอันนี้แหละคือข้อดีของมันนะครับคือมันปรับยังไงหน้าตู้ยังไงหรืออะไรยังไงมันก็ออกเป็นอย่างนั้นเลยก็คือเป็นมาตรฐานของมันเลยนะครับนะมันทำหน้าตาเหมือนพวก Apple เลยอ่ะจริงเนี่ยเวลาคุณจะปิดสวิตช์เนี่ยคุณก็จิ้มไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีขึ้นปุ่มให้ shutdown ไว้เลยเฮ้ย แม่งเท่อะนะครับแล้วก็แบบว่าเวลาคุณจะปรับแอมเนี่ยโอ้โหเข้าไปหน้าตาอย่างกับยานอวกาศเลยนะครับเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะ มันเหมือนแบบ เหมือนเราก็อยู่กำลังอยู่ในยุคของ คอมพิวเตอร์สมัยใหม่เลยอ่ะพูดง่ายๆเลยเนี่ยนะครับคือมันแบบ เอ้ยมันดูหรูหราดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ เหมาะกับชาวฝรั่งชาวยุโรปอะที่ต้องการความหรูหราความสมัยเหมือนพวก iPad นะครับมันจะเหมือนพวก iPad เลย โอ้โหนะครับนะอ่ะก็จัดไปนะครับใครอยากได้อะไรไงก็หาซื้อกันได้นะครับนะตัวนี้ปิดไปแล้วจริงๆเลยบอกตามตรงนะครับปิดตั้งแต่ของยังไม่มา โอ้โหนะอันนี้ตัวละ 75,000 ปิดไปแล้วนะคุณคิดดูว่าเครดิตของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE จะดีขนาดไหนแล้วก็จะมั่นใจขนาดไหนนี่แหละครับนี่ครับนี่คือแสดงให้เห็นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ รีวิวผมต้องขออนุญาตเจ้าของเครื่องเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขารีวิวเลยล่ะนะครับ คือมันปิดไปไวมากๆนะครับคือเขามั่นใจเลยนะครับโอนกันแบบไม่ต้องแบบคือไม่มีข้อสงสัยเงินเกือบเป็นแสนนะครับผมบอกนะขออนุญาตคุยให้ฟังนิดหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจถึงเครดิตว่าเอ๊ะทำไมร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE หลายๆคนจึงกล้าโอนเงินขนาดนี้แล้วก็จึงมั่นใจเพราะเรามีรีวิวอย่างชัดเจนใน YouTube นะเรามีรีวิวการส่งรีวิวการแพ็คการส่งของเนี่ยเราก็มีรูปให้ท่านดูนะครับว่าเราไปส่งของหรืออะไรต่างๆนะหรือว่าคุณเข้าไปดูหน้า Facebook ผมก็ได้นะครับ คือมันมีเนี่ยสมมติส่งของอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมก็จะถ่ายวิดีโอบ้างถ่ายเป็นรูปภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับนี่คือในหน้าเฟซผมมันก็จะมีแต่พวกนี่เลยโอ้โหสินค้าอะไรเงี้ยแต่ละวันลงมาเพียบเลยเนี่ยนะกีตาร์อะไรเงี้ยนะครับนะก็จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยคือมั่นใจคือบอกว่าเช็คเครดิตก่อนไหมโอ้ไม่ต้องเช็คแล้วครับซื้อกับมิยาโบเนี่ยคือชัวร์ 1,000,000% อยู่แล้วนะครับนะบางคนบอกว่าถ้าผมโกงนะคนอื่นไม่ต้องขายเลยก็ว่าได้โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> นะครับไม่กลัวผมโกงเหรอ <laughs> นะครับนะเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ นะแต่มิตรภาพสำคัญกว่านะครับในการซื้อขายเนี่ยนะครับนะมิตรภาพต้องสำคัญนะครับนะอ่ะโอเคจัดไป เสียงดีนะครับนะซื้อไปใช้เลยนะครับนะมันคือมันง่ายนะผมไม่รู้จะอธิบายไงคือก็ เนี่ยเสียง clean ก็คือเสียง clean ก็เลือก L M คือทุกตัวเอฟเฟกต์ผมจะทำให้มันแบบง่ายๆไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรคือเสียง clean อ่ะเลือกมา amp อะไร นะครับเสียงแตกอ่ะเลือกมา amp อะไร แล้วก็ปรับแค่ EQ ผมไม่ได้ใช้เลย ต่อให้มันมีอะไรเป็นร้อยๆพันๆก็แล้วแต่ผมใช้แค่หัวแอม Delay Reverb แค่นี้เองมันจบแล้วสำหรับผมนะ คือผมว่าถ้าเราปรับ EQ ดี การจำลองแอมหรือการจำลองซอฟต์แวร์หรืออะไรต่างๆในตัวของมันเนี่ยนะครับ มันก็ทำหน้าที่ตามราคาของมันอยู่แล้ว ถ้าเราปรับ EQ เป็นถูกไหมเนี่ยนะครับแต่อย่างผม เห็นไหมมันก็ง่ายๆ คือผมชอบอะไรที่มันแบบง่ายๆ คือไม่ต้องซับซ้อนเลย เนี่ย แล้วพูดถึงเรื่องเนื้อเสียงคือจบเลย นะครับ ก็คือเป็นเสียงสมัยใหม่แล้วก็ ย่านเสียงค่อนข้างจะดี มันออกแนวคมชัดนะผมว่านะมันจะไม่เหมือนไม่เบลอร์ นะครับไม่เบลอเหมือนเอฟเฟกต์รุ่นเล็กๆนะครับนะมันจะเบลอถูกไหมแต่ว่าอันนี้มันออกคมชัดเลย เห็นไหมเป็นเม็ดๆ เห็นไหมจะออกแนวแบบว่าคมชัดอะไรอย่างเงี้ย จัดไปครับ